Tire of the screams of you.
ต่อเลยอัพต่อ มึงได้ของยังอะยัง ออกนี่แม่งเลยสัตว์
ตัวไหนตัวไหน เสี่ยวอ่ะ
ไม่ออกแม่งแล้วคอนตันหน่อยเฮีย
Where could they be hiding?
ออกเบอร์เซอร์แม่ง
Oh.
โอ้โห
I positively love that idea.
สิ่งก่อสร้างของพวกเอง
ตัวเดียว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 
Onwards then.
อะไรตัวเดียวตัวเดียววะ
Oh, with pleasure. How much blood is in that body of yours?
ว่าแม่งมากัน3คนแน่เลย
Onwards then. Where could they be hiding?
โอ้ยเฮียแซนกับสเกล
I positively love that idea.
เละเป็นโจ๊ก
All right, no problem.
มันบอกมึงกากอะ เฮ้ยสเกลสเกล0ตาย4มันด่ามึงกากอะ <laughs> มึงฆ่าเท่าไหร่มึงฆ่า2ตาย4
Onward. I positively love that idea. Where could they be hiding?
โอ้โห สุดยอด
โอ้โหเฮียรู้อย่างดีอะ
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนแกนรกตีป้อมกับสวรรค์แตกแล้ว
ทีมแม่งโคตรเบ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู
ทีมมันเบหรือทีม่เราไม่เบวะ
เราไม่เป็น
<laughs> ทีมเราไม่เบอ่ะ
แกนนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
I see nothing wrong with lining my pockets with some coin.
เคิร์ฟ ของยังไม่ได้ เฮียอะไรกัน <laughs> ไอ้เฮียนี่ยังได้รองเท้าอยู่เลย กูได้รองเท้ากับหัวใจอันใหญ่เบลอ
Oh, pleasure.
คิวก็ไม่ได้คิวเลยสัตว์ได้ไอเฮียตัวเดียวตายแม่งต้องสอง
Onward. I love my job.
อย่างเถื่อน
Just a little stab and I'll be gone. I positively love that idea.
อะไรกันวะน่ะ ตัววินวอล์กกับตัววินวอล์กไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โหอย่างแรงอ่ะยังยอมอ่ะ
Oh.
เหี้ยแล้วโอ้โห
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ โอเค
I
จากเว้ย
โอ้
positively love that idea.
เยี่ยมไม่ไหวไม่ไหว
Where?
ไหวอีกเหรอโอ้โห ไม่ต้องไปหรอกไม่ไหวหรอก ไอ้เหี้ยเต่ามาด้วยสัตว์
I amaze myself.
ได้อยู่เว้ย เอ้ยได้เว้ย ต่อว่าต่อว่าต่อว่าเดี๋ยวกูตันให้
เยี่ยมานาไม่มี
เฮ้ยที่เห็นนะคิวแล้วตัวหนึ่ง2,600เยสมึงฆ่ามันได้1,000เลยมึงพันเลยเหรอ
ไอ้ที่แม่งเหมือนรู้เลยจ้ะ
รู้ดีอุ้ยเฮียเฉียวหน้ากูเลยอะ
กลับก่อนแล้วกัน
โอ้ยเฮียมันมาแล้วสัตว์
เออกลับบ้านถูกนะ เอาอะไรก่อนดีวะ
ฟาร์มดีกว่าไอ้เฮียไม่ฟาร์มไม่ได้แล้วไอ้เฮีย
เดี๋ยวกูวิ่งไปเอาตัวรอดก่อนนะไม่ไหวหรอก
เออ เอาเลย ไปแล้ว
เอาเหี้ยกูนึกว่ามึงวิ่งเต่า
เอ้ามึงบ้าแล้วโอ้โห
Bonafide badass.
Serial killer. Double tap.
เอื้อเอื้อตายกันห่า
ทำไมเบ็ดแมวมันแรงไว้
เอื้อ
เออดูนะเอาดิ
โอ้ตะเกาโอ้โหดูเกาดิ
โอ้โห
โอ้ยอยากยออ่ะ
โอ้ยนี่ก็เล่นกับคนที่ไหนได้ตีกับป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
เอาทีมันก่อนทำไมวะ หลอกมันหลอกมันหลอก
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
ต้องเถียงกันนะเฮีย เก่งเกิงไม่สำคัญเว้ย คิวเบ้าคิวเบ้าเอาแม่งเลยสัตว์
กดตาไอ้สัตว์
กดวิ่งไว้กูดิ เฮียแม่งวิ่งไวชิบหายเลย
เท้าฟ้าหน้า
โหไอ้เหี้ยมึงดูของเกาดิ875เย้2,200
เว้ย
เอ้ย อยู่ที่จังหวะเว้ยน้อง ไอ้ที่เดียวกันเลยมาวัดกันเลยใครจะได้รัดคลิปมึงแทงกูแทงก็ได้มา นอเอ้ยเฮียเอาแล้วฮะ ตัวใหญ่นี่กูขอแล้วกัน เหี้ยเท่ ต่อ
โอ้โหอย่าให้มันอันติเลย
ไอ้เฮียไม่ เฮ้
โอ้ทันเดอร์ โอ้ทันเดอร์กับไพโลอ่ะ
ล่างเบ้าล่างเบ้า เฮ้ยเอ็มมาล่างดีกว่ามาเอ็ม ล่างมีแค่ตัวเดียวเดี๋ยวดิโอ้แม่งเลยน่ะ ไฮโลมันเตอร์ โอ้โห โอ้โหเฮียแม่งส่งกำลังมาช่วย
โอ้โห
กูดูดเลือดด้วยเอาดิกูดูดเลือด เออ สัตว์จบ
เราเสียเหลือเกินในสัตว์ร้อนทันเดอร์หาย
โอ้ยเฮียถีบ โอเค
เอาเพิ่มเลื่อนมึงไม่ใช่เหรอ
เพิ่มเฮียอะไรล่ะ ดีนะกูมี berserk ถ้ากูไม่มี berserk นะไม่ได้นะ
ได้ รออยู่ เอาโดนเริ่มเขียนนะไม่รอเลยนะ
<coughs> โอเค